สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นายหอยคัน Channel นะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ยังอยู่กับคูโบต้า L5228 นะครับผม จ่าฝูงพันธุ์ใหม่คือเก่าแล้วครับเดี๋ยวคลิปนี้พามาเบิ่งการไถนาให้หน่อยๆนะครับว่า เขาไถกันยังไงนะครับนี่ให้น้อยๆนี่กิดเดียวนะครับพี่น้อง มาเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังไดนะครับ วิธีการไถนาให้หน่อยนะครับ อันนี้มันเป็นให้กระเทินนะครับพี่น้อง ให้กระเทิน นะครับผม หญ้ากับ หกๆจังหน่อยนะครับ มาเบิ่งกันว่ามันสิลมหญ้าดีบ่กับ ผานพวน5จาน ใบ24นิ้วว่าซั่น ของตาสร้างนะครับ นิ่มๆครับนิ่มๆรอบเครื่องแค่1,000 1,100 1,200ครับผม รอเราเอาการครับพี่น้อง รอเราเอาการ เบิ่งว่าเราสิหมุนไปจังได บ่ทันได้รู้จักเหลี่ยมจักลายเราอยู่ มาเบิ่งเราแทงมุมครับ มาเบิ่งเราแทงมุม บ้านพี่น้องแทงจังซี่อยู่บ่ครับ เก็บมุมจังซี่อยู่บ่ นี่ครับ เราเก็บแค่ รอบเดียวครับ เราเก็บแค่รอบเดียว โอ้รถใหม่บ่กล้าเข้าใกล้เลยบ่ต้นนี้ยังนี่ต้นค้อยวะหรือต้นนี้ยังต้น ครับ โอ้เราเก็บมาพี่อยู่โอ้หรือเพิ่นบ่อยากเข้าใกล้ต้นค้อยก็บ่จักดอกพี่น้องนี่ เพิ่นก็เลยถอยปาดเอาจังซี่รถใหม่เนาะว่าซั่น <laughs> แม่นละว่าอยากเข้าใกล้ต้นค้อยแน่นอนล่ะสูตรนี้ครับแม่นอีหลีครับ รถใหม่เราย่านมันสีมันถลอกบ่ เอ้า4สูบ16วาล์วนะครับ52แรงม้า ให้แรงบิดที่164นิวตันเพิ่นว่านะครับ ตอนนี้ก็ ชั่วโมงการทำงานก็อยู่ประมาณ47-48ชั่วโมงแล้วครับเดี๋ยวก็ได้เปลี่ยนท้ายรอบแรกแล้วนะครับผม นี่ว้าวไถดีขนาดหญ้า66นี่ ผ่านพ้นหาจานใบ24นิ้ว เข้าลึกถึงแกนโลกเพิ่นว่า เบิ่งว่าสิเฮ็ดจังไดครับ โอ้มันเลี้ยวได้อยู่นี่มันเลี้ยวได้อยู่ จูดก็พอปานนั้นล่ะครับ ไม่บ่หมด หญ้าไหว คักขนาด โอ้เก็บมุมดีขนาด แห้งดีครับแห้งดี แทบสิบ่ได้แตะคันเร่งเลยล่ะครับ รอบก็ถือว่า บ่ช้าบ่เร็วพอดีครับผม เบิ่งก้อนขี้ไถครับผ่านพวนหาจาน ลองเบิ่งกับตาช้างพี่น้อง เฮ้ยคือด่ะ นี่ โอ้เขาดีขนาด อันนี้มันคือเป็น โอ้เป็นห้องกลางอยู่พี่น้อง เอาคันผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เลยครับเด้อเป็นกำลังใจให้ช่องนายหอยคันนะครับ กดติดตามให้ผมแน่นะครับพี่น้อง ฝากแน่ช่องน้องใหม่นะครับผม นี่ โอ้นิ่งๆเลยครับมาเมื่อนี้นิ่งๆเลย เบิ่งผานโอ้ด่ะ ตั้งผานนี่เสมอเปี้ยนะครับผม บ่มีลูกหนาลอยนะครับ ตั้งแบบนี้นี่ ใบเบิดพร้อมกันแน่นอนครับ ปึ๊บ ไป ใจเย็นขนาดครับพี่น้อง งานเนียบ บ่มีปืดๆปาดๆนะครับ บอกว่ามันสิสไลด์โค้งคือเข้าเจ้า <laughs> บ่สไลด์โค้งเว้ย ว่ามันเพิ่นสิสไลด์โค้งคือเขา ไป นี่ครับ มาเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งคันท้ายครับ ถือว่าตั้งพานได้ดีครับพี่น้อง ก้อนขี้ไถนี่เสมอกันเปี้ยเลยพุ่นอ่ะ ผ่านผ่านผ่าน นะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูกาล ไถนาหุดนะครับพี่น้อง เป็นจังไดน้อทางบ้านพี่น้อง เริ่ม ใกล้สิแล้วไป ทาง บ้านพี่น้อง FC ทุกๆท่านนะครับ ไถใกล้สิแล้วไปไถนาหุดครับ ทางนี้กำลังเริ่มครับพี่น้อง ทางนี้ โอ้หญ้าหวายหกๆนี่รายการของเราอยู่ ผ่านหา อันนี้ยังบ่ทันได้เลิกปานใดเด้อนี่ยังบ่ทันสุดโคกอยู่นี่ ได้การ เรียบร้อยครับ L5228 มาเบิ่งใส่กลางครับ ใส่กลางตรงบ่ โอ้ ที่รี่เลยพี่น้อง <laughs> ที่รี่เลยครับที่รี่เลย เก็บอีกรอบบ่เพื่อสิบ่ให้มันเลิกบ่ เก็บอีกรอบครับ คันเอาเลยนี่มันเลิกโพดนี่ครับพี่น้องยามมาปั่นนี่มันสิ บ่ได้ครับ นี่ ต้องเก็บจังน้อย โอ้ไถไห้คือสิคักเนาะ ผมว่า สิแล้วล่ะครับให้สุดท้ายแล้ว สำหรับธงนี้นะครับ การหัวงานนี่ก็ ปัดตูดแล้วครับกลับบ้านครับพี่น้อง ผมมักแล้วครับรถใจเย็นแห้งครับ ขนาดผานเราก็ยังปล่อยลงช้าๆเนาะ เราบ่ได้ปล่อยลงเร็วเด้ ผาน เราก็สิ safety พวกบักขี้เมาแน่ล่ะผมว่า มันปล่อยลงเร็วนี่เติบตามลูกปืนบักขี้เมาก็แตกเร็วนะครับ อันนี้ความคิดของผมหรอกว่าหรือว่าจังไหนครับคอมเมนต์มาได้นะ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ